สวัสดีครับ
ครับ
นี่ครับ เรามาคุยเรื่องโครงการนะครับ อย่าปล่อยให้เหล้ามาลวงเราในการประกวดหนังสั้นหัวข้อ รู้เท่าทันการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ ผมเชลนะครับ นี่ก็
ผมตักครับ โดยพวกเรามาในชื่อทีมว่าย้อนครับ โดยแนวแนวคิดหรือคอนเซปต์หลักเราก็มาจากคำว่าย้อนเนี่ยครับ โดยผมมองว่าการที่เราดื่มเหล้าหรือว่าใช้แอลกอฮอล์นี่ เรามองย้อนไปตั้งแต่ก่อนที่เราจะดื่ม หรือว่าเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างที่ทำให้เราได้ไปดื่มบ้าง เพราะอะไรครับ เราก็เลยมองย้อนย้อนไปเรื่อยๆย้อนไปเรื่อยๆว่าทำไมนะเราถึงดื่มทำไมเราถึงใช้มันแล้วมีผลอะไรบ้างตามมากับสิ่งที่เราได้ทำลงไปครับ
ครับ แล้วก็คอนเทนต์นะครับ ในการเล่าเรื่องนี้ก็คือ เราอยากให้ตัวเอกเนี่ยมองย้อนมันกลับไปของต้นเหตุที่มันมาดื่มเหล้าวันนี้แล้วมันจำเป็นไหม เพราะว่าเรารู้สึกว่า โฆษณาที่เคยมีมาเนี่ยมันมีแต่เรื่องที่แบบดื่มเหล้าแล้วมันเป็นยังไงอะครับ เราไม่ได้ไปถึงต้นเหตุของมันจริงๆ เหมือนเราไปแก้มันที่ปลายเหตุนะครับ ในการเล่าเรื่องของเรื่องที่เราคิดกันมานี่ก็คือ คนคนหนึ่งครับที่อาจจะเป็นตัวเขาเองภายในจิตใจอะไรเงี้ยครับ พาตัวตัวเองที่กินเหล้าเนี่ยย้อนกลับไปในอดีตครับ ถึงวันที่ต้นเหตุของที่เขามากินเหล้าในวันนี้มันเพราะอะไร แล้วเขาอาจจะทำผิดพลาดเขาอาจจะทำมันแบบเป็นเรื่องที่แย่มากจนเขาต้องมากินเหล้าอะไรเงี้ยครับ แต่สิ่งที่เขาทำผิดพลาดในวันนั้นเนี่ยอาจจะเพราะว่าเขากินเหล้ามาอยู่แล้วตั้งแต่แรกแล้วทำให้เกิดเรื่องแย่ๆกับเขาในชีวิตครับ
ใช่ครับ โดยผมคิดว่าแนวคิดนี้มาจากตัวพวกผมเองที่แบบ ที่ทำไมเราถึง ตอนนั้นเราถึงกินนะครับ เพื่อเรามองคิดว่า อ๋อ เพราะเหตุการณ์อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ทำให้เรากิน กินแล้วมันก็เกิดเอฟเฟกต์บางอย่างกับพวกเราครับ อยู่ที่ว่าพวกเราจะตัดสินใจไงต่อครับ
ก็สิ่งที่เราไม่ได้อยากทำให้มันเป็นเหตุการณ์ที่กินแล้วเกิดอุบัติเหตุหรือตายหรือพิการอะไรเงี้ย เพราะเรารู้สึกว่าคนที่เขากินนะครับ แล้วไม่ได้เจอกับเหตุการณ์ใหญ่ๆกับตัวเองอะอาจจะไม่ได้รู้สึกอินกับมันมากอะไรเงี้ยครับ เพราะรู้สึกว่ามันต้องป้องกันได้อยู่แล้ว
ใช่ ผมว่าถ้าคนที่เห็นเจอเหตุการณ์อย่างนั้น หรือว่าอะไรที่รุนแรงอย่างนั้น เขาน่าจะ <laughs> รู้สึกว่า โอ้ย
มันมันเวอร์เกินไปในสำหรับชีวิตเขาอะไรอย่างงี้
ใช่ หรือว่าคนที่โดนอย่างนั้นแล้วเขาก็น่าจะไม่กินแล้วแหละ เขาก็น่าจะไม่กิน ก็เหลือแต่คนที่แบบเป็นอย่างพวกเราเนี่ยแหละครับ ที่แบบยังปกติยังอะไรอยู่
ก็เลย
ถ้ามีความคิดนี้เพิ่มเข้าไปอาจจะทำให้การใช้แอลกอฮอล์ใน
ในการใช้ชีวิตในการแบบแก้ปัญหาอะไรอย่างงี้น้อยลงไป
ครับ น้อยลงไปครับผม
ครับผม ก็หวังว่าสิ่งที่พวกเราคิดนี่จะได้ไปทำนะครับ เพราะว่าพวกผมก็อยากทำมันอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ผมว่ามันหวังว่ามันจะเป็นแบบแนวคิดหนึ่งหรือว่าเป็นประโยชน์ให้กับสังคมหรือว่าสิ่งที่ผู้คนได้รับชมกันนะครับ
ครับอย่างไม่มากก็น้อยนะครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ผมครับ